ผมผมว่าก็มีแนะแนะนำเขาบ้างลูกๆเนี่ยก็จะมาดูเราไปออกคอนเสิร์ตต่างๆเขาก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ไปด้วยทำให้เขาเนี่ยค่อยๆเกณฑ์ขึ้นมาเกณฑ์ขึ้นมาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็แอบเห็นพัฒนาการความนิ่งขึ้นมันไม่มีอะไรไปเร่งได้นอกจากความขยันแล้วก็ใช้เวลาประสบการณ์ในเขาที่เขาจะค่อยๆสร้างขึ้นมาเองนะ
อ่าซึ่งจริงๆถ้าคนนึกภาพพี่เจก็จะนึกถึง Cool Daddy
อะ cool daddy หรือว่าจะอะไรแล้วแต่นะแต่ไม่ใช่พีดีดีนะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ได้พี่เจเออจริงๆทุกอย่างที่มันมาเป็นพี่เจทุกวันเนี้ยค่ะมันมันต้องคงสภาพเราต้องคงคุณภาพของเรายังไงพี่เจ
ครับ พี่เจว่าพี่เจก็ใช้ชีวิตแบบ เอ่อธรรมชาติอย่างที่น้องๆเห็นทุกคนก็เห็นเงี้ยก็คือใช้ไปเรื่อยอ่ะใช้ชีวิตแบบสนุกของเราไปเรื่อยแต่ว่าเผอิญความสนุกของพี่อ่ะมันดีต่อสุขภาพความสนุกของพี่คือการทำ activity การไปเล่นกีฬาพี่ชอบเล่นกีฬาทุกประเภทอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยน activity ความสนุกของเรามันก็กลับมาคืนสู่ร่างกายของเราที่ดีแล้วพี่เจเป็นคนนอนนอนพอ
นอนพอ
อย่างน้อยบวกหกชั่วโมงขึ้นไปไม่มีต่ำกว่านี้อ่ะ
คือถ้าสมมติว่ากลับกลับตีสองพี่เจก็จะบวกอีกหก
ใช่ใช่กลับตีสองกว่าจะกินข้าวนะน้ำนอนตีสี่ยังไงฉันต้องตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะคือฉันต้องนอนพอในระยะแค่นี้แล้วเครื่องของการกินด้วยพี่เจกินแบบพี่เจกินโอเคพยายามจะไม่กินอะไรที่มันไปทำลายร่างกายมากแต่ก็ไม่ได้ขนาดโอ้โหกินลีนกล้ามหน้าท้องเป๊ะอะไรไม่ขนาดนั้นก็กินปกติแต่อย่าอะไรที่มันอันตรายต่อสุขภาพน้ำอัดลมไม่ก็ไม่ค่อยดื่มมากอะไรอย่างเงี้ยก็แต่สังสรรค์อะไรได้นะปกติใช้ชีวิตแบบปกติแต่ว่าอย่าไปทำลายร่างกายมันมาก แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความเครียดเราก็ไม่เครียดมันมีเรื่องหลากหลายงานการอะไรวุ่นมาเราก็ต้องเอาไปเล่นกีฬาให้มันปลดปล่อยไปอ่านอนดีกินดีเล่นกีฬา
อืม
พี่ว่ามันโอเคนะ
อืม
ครับ
ซึ่งทุกอย่างมันก็คือต้อง balance กันเนาะ
ใช่มันต้อง
งานด้วยสุขภาพด้วย
ใช่ครับพี่เจว่ามันต้อง balance ดีแต่ว่า balance ของพี่เจเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ก็มันจะไม่ค่อย balance เท่ากันเท่าไหร่ส่วนใหญ่มันจะเอียงไปทางเล่นมากกว่าใช่ปี
เล่นเยอะมาก
ใช่ปีหนึ่งเราก็จะเล่นกีฬาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนเวลาไปคอนเสิร์ตตอนคืนเราก็ใส่เต็มที่
อืม
ไปทัวร์คอนเสิร์ตตอนคืนเราก็ใส่แบบชั่วโมงกว่าเราก็ยัดเต็มที่แล้วก็นอนให้พออีกวันก็เล่นกีฬาต่ออะไรเงี้ยก็มีความสุขด้วยนะที่สำคัญคือแบบทุกอย่างที่ทำเราต้องมีความสุขกับมันมันจะมีทำให้ทำให้เราแบบ happy life อะใช่
เพราะต้องบอกว่าทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเล็กๆหรือว่าคอนเสิร์ตตามผับพี่เจยังรับอยู่แบบว่า
ใช่ใช่ก็
หมดเลยเต็ม steam เลยพี่เจ
ใครที่ติดตามเราใช่ใช่ก็ก็เราเรารับคอนเสิร์ตแบบเดือนหนึ่งยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดงานอย่างเงี้ย มันก็เยอะแต่ว่ามันผมว่ามันมันถ้าเรามันมีคำง่ายๆที่พูดเสมอว่าถ้าเราสนุกอ่ะมันจะไม่เหนื่อย แล้วถ้าเรา manage ได้ดีทีมงานเราดี backup เราดี เรา manage ทีมทุกอย่างไว้แล้วเตรียมพร้อมแล้ว การไปทำงานมันก็จะสะดวกง่ายขึ้นว่าทำให้ไม่เหนื่อยเพราะฉะนั้นในผับคลับบาร์คอนเสิร์ตงานอีเวนต์งาน fest อะไรเงี้ยเรารับตลอดแล้วเราก็ทุ่มเต็มที่ แล้วอยู่ในนั้นเราก็ playlist ของเราเราก็มีสิ่งพิเศษมอบให้ทุกงานน่ะ
ปรับเปลี่ยน
อย่ามีแจกเสื้อมีโยนเสื้อมีปืนยิงเสื้อไปข้างหลังคืออะไรต่างๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนจัดงานก็ happy คนดูก็ happy ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเราก็ happy เพราะฉะนั้นรวมๆมันก็มีความสุขงานมันก็เลยทำให้ดีเกิดขึ้นได้ดีใช่ครับ
ที่สำคัญคือเสน่ห์แบบพี่เจมันถ่ายทอดจากพ่อไปสู่ลูกแล้วตอนนี้
อ๋อจากรุ่นสู่รุ่นใช่ไหม
รุ่นสู่รุ่นเลย
อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้จริงๆแบบลูกเราเราเขาอยากทำอะไรเราปล่อยเขานะ
ค่ะ
หลังจากเขาเรียนตามที่เป็นแบบว่าที่เราตั้งใจไว้เรียน ตั้งแต่ประถมไปอยู่ prep prep school ที่เมืองนอกไปอยู่เมืองนอกอายุสิบสองเงี้ยจนแบบจบ high school จบมหาลัยเหลือเจ้าสมุทรคนเดียวที่ยังไม่จบนะอีกนิดเดียวจบแต่นายขุนเนี่ยพอจบมาเสร็จทำตามทุกอย่างที่ที่ควรจะทำแล้วอ่ะตอนนี้เหลือเวลาที่เขาจะทำตอนนี้เขาก็ กลับมาพักจากหลังจากเรียนเสร็จกลับมาพักก็เริ่มทำงานปีนี้จะเริ่มทำงานแล้วต่างๆใดๆก็กำลังจะมีผลงานเพลงอย่างเจ้านายจะมีผลงานหนังภาพยนตร์ก่อนใช่ ขุนเจ้านายเองก็เดี๋ยวก็ค่อยๆครับ
อ่า
เขาก็มีผลงานที่ที่เขาอยากจะทำออกมาใช่
อย่างแบบเจ้านายทุกวันนี้เวลาเขาขึ้นคอนเสิร์ตคือเขาเก่งขึ้นมากเวลาเขาโฮเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มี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 บอกมีสอนหรือว่าปล่อยให้เขาได้ประสบการณ์เองเลย
ผมผมว่าก็มีแนะแนะนำเขาบ้างแล้วก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยทั้ง ลูกๆเนี่ยก็จะมาดูเราไปออกคอนเสิร์ตต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต งานจ้างทั่วไปหรือว่าเป็นคอนเสิร์ตสเกลใหญ่บางทีก็ก็ขึ้นกับเราด้วยเขาก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ไปด้วยนะฮะมีเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ไปด้วยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยค่อยๆเกณฑ์ขึ้นมาเกณฑ์ขึ้นมาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเขาอย่างเจ้านายเนี่ยมีงานรับงานทัวร์เดี่ยวๆของเขาเองบ้างแล้วไปเองบ้างแล้วก็แอบเห็นพัฒนาการความนิ่งขึ้นอะไรขึ้นเจ้าขุนยังไม่รับงานเดี่ยว นะฮะ ยังเป็นไปแจมเจ้านายบ้างหรือไปอีเวนต์เล็กๆบ้างก็เห็นพัฒนาการความนิ่งขึ้นอะไรขึ้นก็คงใช้เวลาครับเพราะว่าผมเองก็ใช้เวลาตั้งแต่ตอนเริ่มเข้าวงการร้องเพลงแรกประมาณอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็มาเลขห้าแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนเรามาเป็นแบบวันนี้มันไม่มีอะไรไปเร่งได้นอกจากความขยันแล้วก็ใช้เวลาประสบการณ์ในเขาที่เขาจะค่อยๆสร้างขึ้นมาเองนะตัวเขาเอง